ขออนุญาตเถอะ ศึกสงครามระหว่างฮุนเซน
ค่ะ
กับคุณสนธิ
อืม
ผมคิดว่ามันน่าจะสะท้อนอยู่พอสมควร ท่านที่อยากได้อารมณ์แบบ ดุๆนะ ที่คุณสนธิ ได้ขยายความวันที่พูด และฮุนเซนมีการตอบโต้ นี่บอกเลยว่าสนธิลิ้มทองกุลบอกวันไหนมีอำนาจ จะเอาเสียมราชพัตบองคืนเลย แล้วจะยึดเกาะกูดเผลอๆเข้าไปยึดพนมเปญ อาฮุนเซนเนี่ยถึงขนาดเป็นโตเป็นตาทีเดียวน้อง ว่า นี่คือภัยคุกคาม ไทยเนี่ยระหวังจะไปยึดดินแดนกัมพูชาตลอดเวลา อาอาคุณสนธิเนี่ยเป็น นักเคลื่อนไหวทางการเมือง แล้วก็มีความคิดความเห็น นี่ไปเคลมถึงขนาดนั้นเดียวคุณเซน
ค่ะ
อาคุณสนธิเมื่อวันก่อนนี่ดูอยู่เมื่อวานนี้ใช่ไหม มีการพูดถึง เมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนนะ สมัยที่คุณสนธิไปเจอฮุนเซนตอนนั้น ใส่รองเท้าแตะอยู่เลย กับพลเอกเตียบันนะ ตอนคุณสนธิตอนนั้นอายุยังหนุ่มอยู่เลย มีโอกาสเจอ แล้วก็มีการต่อว่าด่าทอเลย สไตล์ดุเดือดทีเดียวว่า สมัยนั้นเนี่ยรองเท้าแตะอยู่เลย แล้วบริหารประเทศมากี่ปี ร่ำรวยมหาศาลตระกูลนี้ แต่คนกัมพูชายังยากจนอยู่เลย นี่
อืม
นอกเหนือจากนั้น อาจถ้าอยากได้อารมณ์นี้ขออนุญาตคุณสนธิสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
กรณีการตอบโต้ฮุนเซนน้องใบอ่านฮุนเซนสักนิดหนึ่ง และเดี๋ยวพี่จะให้เปิดเสียงคุณสนธิเลย
ค่ะ
อืม
คือสมเด็จฮุนเซนนะคะโพสต์ Facebook เรียกร้องให้ชาวกัมพูชาเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ให้เฝ้าระวังให้เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อต่อต้านและล้มล้างแผนการของไทย ในการบุกรุกดินแดนที่เป็นอธิปไตยของกัมพูชา ในโพสต์ของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยระบุว่าประเทศไทยยังมีความทะเยอทะยานและความโลภในดินแดนกัมพูชา แล้วก็มีการระบุไปถึงคุณสนธิลิ้มทองกุลค่ะ บอกเป็นนักการเมืองสุดโต่งที่ออกมาบอกอย่างชัดเจนว่าถ้าเขาชนะการเลือกตั้งทั่วไปและมีอำนาจ เขาจะระดมกำลังทหารบุกดินแดนกัมพูชาและยึดครองจังหวัดต่างๆ พระตะบองเสียมเรียบ บันเตียเมียนเจย พระวิหารและเกาะกูด รวมถึงอาจจะถึงกรุงพนมเปญด้วยซ้ำ สมเด็จฮุนเซนเนี่ยบอกคำพูดนี้ของคุณสนธิแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความทะเยอทะยานและความโลภที่ฝังรากลึกในการจะยึดครองดินแดนของกัมพูชา ดังนั้นผมจึงขอเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาทุกคนรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว เฝ้าระวังอยู่เสมอ และเตรียมพร้อมที่จะต่อต้านและทำลายแผนร้ายของไทยที่จะบุกรุกดินแดนอธิปไตยของกัมพูชา ในโพสต์ของสมเด็จฮุนเซนระบุว่าด้วยเจตนาที่ก้าวร้าวนี้เราจำเป็นต้องเสริมกำลังทหารทุกประเภทเสริมกำลังป้องกันประเทศและพยายามเร่งการเจรจาเรื่องเขตแดนกับไทยเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ระยะยาวทั้งด้วยวิธีวิธีการทางการเมืองการมือทางการทหารการเมืองการทูตและกฎหมายจนกว่าจะสามารถกำหนดเขตแดนได้ชัดเจนความเสี่ยงของการเกิดการปะทะทางทหารหรือสงครามบริเวณชายแดนยังคงมีสูงและยากที่จะหลีกเลี่ยง ผมไม่ต้องการตอบโต้โดยตรงต่อผู้ที่ต้องการรุกรานดินแดนของเรา นี่คือข้อความเพื่อเตือนและปลุกให้ชาวกัมพูชาของเราตื่นตัวเพื่อเตรียมพร้อมต่อสู้กับผู้รุกรานแผ่นดินของเรา นี่ค่ะคุณผู้ชม ก็คือเป็นโพสต์หลังจากที่คุณสนธิเมื่อวานเนี่ยคุณสนธิ จัดรายการสนธิเล่าเรื่องแล้วบางช่วงบางตอนของรายการก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองแล้วก็แสดงท่าทีอย่างชัดเจนต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชานี่แหละค่ะ พอคุณสนธิพูดปุ๊บสมเด็จฮุนเซนก็โพสต์อย่างที่ได้ไล่ไปเราไปฟังคุณสนธิดูนะคะบางช่วงบางตอนค่ะ
ผมพูดวันนั้นบนเวทีหลักๆผมต้องการเล่าให้พ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่ฟังว่าผมคิดยังไงผมก็ได้ยกตัวอย่างว่าไอ้ฮุนเซนสมเด็จจากนรกเนี่ยมันโชคดีที่ผมเนี่ยไม่มีอำนาจถ้าผมมีอำนาจผมจะทำอย่างนี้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 แล้วผมก็จะยึดเขาพระวิหารคืนทำไมต้องทำเช่นนั้นก็เพราะว่าผมไม่เคยยอมรับรัฐบาลไทยไม่เคยยอมรับว่ามติศาลโลกเป็นมติที่ถูกต้องเพราะเราไม่ยอมรับศาลโลกอยู่แล้วทำไมต้องไปยอมให้มันเราก็ไปยึดคืนไปเลยผมก็บอกว่าถ้าเป็นผมมีอำนาจถ้าผมมีอำนาจนะผมจะให้กระทรวงการต่างประเทศหรือรัฐบาลไทยเนี่ยยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการต่อรัฐบาลฝรั่งเศสขอคืนให้ประเทศไทยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยท่านผู้ชมเห็นด้วยผมไหมไอ้ประเทศเขมรประเทศวรนุชแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมคบแม่งไปทำไมมีประโยชน์อะไรเราเคยได้เขมรได้อะไรจากเขมรที่เราได้จากเขมรก็คือเราได้ทักษิณชินวัตรเราได้เสื้อแดงที่มันหนีเข้าเขมรเราได้จักรภพเพ็ญแขนอกจากนั้นแล้วเราไม่ได้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเรามีแต่เสียทำไมจะต้องคบมันล่ะผมจะเรียกทูตไทยประจำเขมรให้กลับมาลดระดับทูตในกัมพูชากลายเป็นระดับกงสุลอย่างเดียวและผมก็จะไม่ใช้นโยบายของอาเซียนว่าเข้าประเทศไทยเข้าในประเทศกลุ่มอาเซียนไม่ต้องใช้วีซ่าเฉพาะเขมรมึงจะเข้าไทยมึงต้องขอวีซ่ามึงจะบอกว่าให้คนไทยขอวีซ่าเพื่อเข้าเขมรก็ไม่เป็นไรมึงทำไปเพราะกูคิดว่าไม่มีใครเขาอยากไปประเทศมึงหรอกสกปรกก็สกปรกอาชญากรรมเต็มทั้งประเทศแล้วข้อมูลอันใหม่ล่าสุดผมเคยพูดใช่ไหมว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันมีหลานชื่อฮุนโตไอ้ฮุนโตนี่คือคนที่อยู่เบื้องหลังในการฟอกเงินทุกอย่างโดยการตั้งบริษัทชื่อหุยวันท่านผู้ชมผมผู้รู้ความจริงมาจากล่ามคนหนึ่งเป็นล่ามไทยจะบอกความจริงก็ได้ไอ้ฮุนโตไม่ใช่หลานเป็นลูกแท้ๆของฮุนเซนจริงๆตระกูลมันชั่วทั้งตระกูลเพราะฉะนั้นแล้วมึงอยากจะเปิดเผย ความเหี้ยของใครก็ตามในประเทศไทยมึงเปิดไปเลยกูชอบกูชอบ กูชอบขอให้เปิดอย่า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 ช้าแล้วไอ้ด่านทั้งหมดเนี่ยทหารต้องปิดแม่งให้หมดไม่ต้องไปฟังเสียงใครเปิดไปทำไมล่ะปิดมันไปเลยเชื่อผมสิปิดด่านเนี่ยนะไม่ถึงสิ้นปีนี้เขมรแม่งล่มทั้งประเทศนี่ไม่ได้พูดเล่นแม่งล่มทั้งประเทศส่วนเรื่องที่ว่ามันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังไม่พอใจทักษิณที่ทักษิณจะเปิด Entertainment Complex แล้วมาแย่งธุรกิจมันเอาละว่าไปเรื่องนั้นกูไม่สนกูสนอย่างเดียวกูจะปิดด่านเพราะกูไม่อยากค้าขายกับมึง
นี่ ท่านผู้ชมต้องการสไตล์นี้คุณสนธิลิ้มทองกุล ด่าคำสมเด็จฮุนเซนเลย
ค่ะ
ใช้คำนี้ได้เลยดูเดือดทีเดียวจริงๆก็ขยายความจากการปราศัยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
เสียงหายจริงๆนะเนี่ย
<coughs> พ่นอะไรไหมคะพ่นยา
ฮะ ไม่น่าเลย จัดหนักไปสักนิดหนึ่ง
ยายายาพ่น
อารมณ์มันขึ้นไงอารมณ์มันได้ เออท่านผู้ชม
ค่ะ
เอานี่ก็เป็นประเด็น เอาเป็นว่า คือ ฮุนเซนเนี่ยมีการแกะคำพูดคนสนธิเลยนั่นน่ะ
ใช่ในโพสต์อะค่ะ
ใช่ไหม
เอามาโค้ดเลยที่คุณสนธิพูด
แล้วก็เมื่อวานนี้สีสันแห่งฮุนเซน ซึ่งตอนนี้ ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไหม
ก็มียอด follower เยอะมากเลยอะค่ะ
เอามันเกิดที่ยังไงสิบสี่ล้านอ่ะ ประชาชนกับประชาชนกัมพูชามีแปดล้าน อ่าไม่คิดว่าทุกคนจะมี Facebook
ใบว่าของไทยเขาไปครึ่งแล้วมั้งคะ
ฮะ
<laughs> คนไทยไปติดตามอยากรู้ความเคลื่อนไหวท่านไงคะ
เออและถ้ารู้จักคนไทยน้อยไปแคปทัน
เร็วมากเลย
ใครจะไปคิด
ค่ะ
แล้วเอามาเย้ยหยันอีกต่างหาก อ่าถูกไหมนี่ไง ไอ้พี่นี่ก็ไม่รู้จัก อ่าเมื่อวานนี้
น้องเร
เริ่มมาอันนี้ พอตกบ่าย อ่าพอเริ่มอันนี้ปุ๊บลบ เสร็จปุ๊บบล็อก ไอ พี ประเทศไทย
ใช่ ช่วงหนึ่งค่ะ แล้วก็มาเปิด ไอ พี คนไทยให้เข้าถึงได้ประมาณบ่ายสามอ่ะ
อ่าเมื่อมีการโต้ตอบคุณสนธิ
ใช่
ถูกไหม แล้วก็ต่อเนื่องมาท่านผู้ชม
อีกสองชั่วโมงหลังจากโพสต์ที่ต่อว่าคุณสนธิอะค่ะ
เป็นการโพสต์คลิปเลยทีนี้
ระบุข้อความไว้ว่าสมเด็จเตโชฮุนเซนประกาศว่าประชาชนกัมพูชาได้รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว เพื่อต่อต้านผู้รุกรานจากไทย ซึ่งยังคงมีความสนใจในดินแดนของกัมพูชา
นี่ตกลงนี่เป็นประธานวุฒิสภาหรือเป็นอะไรเนี่ย รอบเช้านะจริงๆ อ่าไม่แน่ใจว่าก่อนหรือหลัง อ่า อ่าอะไรนะ
คือ
อ่าคุณอะไรนะ
น้องเร
น้องเรอ่ะ
ค่ะ
อ่ามีการออกรอบตีกอล์ฟเมื่อวานนี้ตอนเช้า
ใช่ คือท่านก็โพสต์ภารกิจตัวเองนั่นแหละค่ะ ออกรอบตีกอล์ฟบอกช่วงเช้า สามสิบ มิถุนายน
อืม
ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพไปด้วยกัน
นี่ไง ขณะที่อีกโพสต์โปรโมทท่องเที่ยว ฤดูเขียวชอุ่มในมณฑลคีรี สายฝนได้นำบรรยากาศเขียวขจีมาสู่พื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือของราชอาณาจักรกัมพูชา พร้อมด้วยทัศนียภาพอันงดงามตระการตา นี่ อาตกลง ยังไง
แล้วก็มีสตรีมมิ่ง พิธีจับสลาก สำหรับผู้ที่ยื่นขอสิทธิ์ในที่ดินรอบแรกภายใต้โครงการคุ้มครองป่าไม้เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนร่วมกัน
นี่ อันนี้เมื่อวานนี้ นอกจากนี้ยังโพสต์โปรโมทเพลง ระบุข้อความว่าเพลงชื่อ เผาซี่ เผาซี่
เป็นฉากหนึ่งจากภาพยนตร์เรื่องลูกชายใต้แสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญค่ะ
ตอนที่เจ็ดสิบสามกับเจ็ดสิบสี่มีกี่ตอนเนี่ย ยาวขนาดนี้เลยเหรอ
มีมีแปดสิบไหมใช่ไหมคะแปดสิบ
ฮะ อ่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสมเด็จฮุนเซนควรจะรู้ ซีรีส์ที่นิยมกันเนี่ยเขาไม่ยาว
อืม
อย่างทาง Netflix เนี่ยประมาณแปดตอน นี่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ กี่ตอนกันเนี่ย
ទំនាស់ពេញទីពេញទីក្រុមយិនសុភីស្លាប់ប្រាំមួយនាក់អើងអើយស្លាប់ប្រាំមួយនាក់មិត្តទេត្រូវស្លាប់ដោយដៃអង្គការដូចពីងខ្ញុំថាមិនអាចរួចផុតអាត្មាជារឿងពិតជាងពិតជាងស្រុកឆ្លងគេស្ពាំងទោះប្រឹងបាញ់ជាងបាញ់ជាថាស្មោះនឹងបាំង ខ្លួនពិត
เนี่ย แล้วต่อมาก็โพสต์อีก ขอเชิญรับชมเพลงสมเด็จเตโชกับการปรากฏตัวณแนวหน้าสมรภูมินี่ไม่แน่ใจว่าเพลงประกอบเป็นสี่ยอดกุมารไหม
สมเด็จเตโช
มีผู้สนับสนุนด้วยเห็นไหมนี่ อ่ะ อ่าตอนนี้เนี่ย อ่ะ อาการโพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใช้เวลาน้อยนะ จะบอกให้ แต่แน่นอนน้อง ไอ้ที่คือหาเมื่อวานนี้แล้วเจ้าตัวดูเหมือนจะไม่พูดถึง นอกจากบล็อก ไอ พี ไปช่วงหนึ่ง น้องเร
ค่ะ
ชาวเน็ตไทย เอ่ยกันไม่หมดเลยจริงๆน้องไปลองสักทีหนึ่งไหมเดี๋ยวเราจะได้เข้าเข้มข้นแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นข่าวสีสันแห่งชีวิต
ที่ไปเม้นกันน่ะเหรอคะ ก็ หลายท่านเลยอะค่ะไปเม้นหลังจากที่เห็นโพสต์นี้
อืม
อย่างท่านหนึ่งบอกเมื่อเช้า เห็นคุณลุงแชร์สาวๆนะครับแซ่บไม่เบานะครับ
อืม uncle
เอ่อกลบเกลื่อนการโพสต์รูปโป๊แต่ไม่ทันแล้วเป็นข่าวดังในไทยเลย
อืม
อีกท่านหนึ่งบอกหวานเจี๊ยบเลยลุงขอวาร์ปหน่อยดิ
เออ
อีกท่านหนึ่งบอก อันอันนี้อาจจะอ่านไม่ได้เอานี้ดีกว่า
เออ
ลบภาพแชร์สาวสวยแล้วเหรอฮ่าฮ่าฮ่าเมียที่บ้านรู้ยังตลกจังเลย
<laughs>
แล้วก็บางท่านก็บอก เอฟ ซี น้องเลเหรอ ฮันแน่ฮันแน่ชอบน้องเลเหรอจ๊ะวุ้นเส้น
เออ ฮะ
น้องเลเซ็กซี่จัง รวมถึงบอก
เออ
Uncle Love น้องเร นี่นี่เป็นส่วนหนึ่งของชาวไทยที่ไปคอมเมนต์
เออขณะนี้ เออเชื่อว่าประชาชนชาวไทยจำนวนมากกำลังอยากได้ account ของภรรยาของสมเด็จฮุนเซน ท่านบุญราณี เชื่อไหม เอ่อที่โน่นอาจจะปิดได้นะแต่ที่นี่เนี่ยมันได้แพร่กระจายไปหมดแล้ว อ่าซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องผิดหรอก สำหรับผู้ชายที่จะดูอ่ะ ใช่ไหม
แต่ท่านเอามาโพสต์เลยนะคะ
ฮะ เออหรือยังไง อ่าฮุนเซนซื้อวิทยุให้โปรโมทใช่ <laughs> ฮะ <coughs> จะไปดูนี่สามารถจะตีความเป็นการโปรโมทแล้วเนี่ย ฮะ อ่าแล้วอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้มีปัญหาเลยกับ ประชาชนชาวกัมพูชา แล้วส่วนตัวผมก็อยู่ในหลักการความเชื่อที่ว่า สองประเทศนี้ ไม่สามารถจะแยกผืนดินออกจากกันได้ ท่านผู้ชม ยังไงก็ต้องอยู่ติดกันอยู่ตรงนี้ ไอ้ที่เป็นปัญหาขณะนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ผู้นำ ถูกไหม เป็นต้นว่าที่เป็นประเด็นล่าสุด คือมันต้องเรียกขี้ตู่เลย
อืม
ขี้ตู่ชัดๆนายกกัมพูชาเนี่ย
<coughs> เรื่องด่านใช่ไหมคะ
เรื่องด่าน คือได้หนังสือหลุดไปฉบับหนึ่งน้อง
อืมซึ่ง
อ่าซึ่งเป็นหนังสือเฉพาะสามด่านที่สระแก้ว
แล้วเรายังไม่ได้ประสานไปที่เขาด้วยนะคะมันเป็นหนังสือภายในของเราว่าเออท่านนายกลงพื้นที่สระแก้วนะแล้วมีผู้ประกอบการมาร้องว่าเดือดร้อนก็เลยอาจจะผ่อนผันให้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนเอาไว้อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของกรมศุลกากร
เฉพาะล็อตที่เหลืออยู่อ่ะ
อ่าก่อนยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกมิถุนายนเนี่ยค่ะ
เท่านั้นเอง
อ่าแล้วก็กำหนดเป็นเวลากำหนดจำนวนคันด้วย
เออไปบอกทางการไทยไปขอเปิดด่าน
ซึ่งเราไม่เปิดให้หรอกเพราะเธอ
เพราะเราไม่ได้ปิด
เออเพราะเธอปิดเองเธอก็เปิดเองสิ
อ่าทั้งนั้น คือแล้วเหมือนกับทุกด่าน โตขึ้นมาเลย
อืมถ้าเธออยากให้เราเปิดเธอก็เปิดของเธอก่อนมันง่ายนิดเดียวเดี๋ยวเราก็จะเปิดตามเธอในห้าชั่วโมงแล้วเธอก็ต้องยืนยันด้วยนะว่าเธอจะไม่ปิดเปิดตามอำเภอใจอีก
อืม อืม
อืม
นี่ไง เอ่อข้อที่หนึ่ง อะไร นี่ที่สามด่านที่สระแก้ว
อืม
ใครไปขอเปิด
เพราะว่าสรุปแล้วอะค่ะเมื่อวานนี้
เราไม่ได้ปิด
ที่สบทก.แถลงข่าวประจำวันท่านยืนยันยังไม่ได้ประสานไปเลยอะค่ะไม่รู้หนังสือมันหลุดออกไปได้ยังไง
อืม อืม <coughs>